ในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนะฮะ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตัวแรกก็เป็นตัว เค คา นะครับ ในเรื่องของผลประกอบการนะฮะ เราก็มาดูในเรื่องของกำไรสุทธิในครึ่งปีแรกเนี่ยเราจะเห็นปรับตัวลดลงไปประมาณสัก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทนะครับ หลังจากในไตรมาสสองนะฮะ งบล่าสุดเนี่ยก็ลดลงต่ำลดต่ำลงนะฮะถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะฮะ จากผลกระทบราคารถมือสองเนี่ยปรับตัวลงนะฮะ โดยส่งผลกระทบต่อการขายรถยนต์มือสองของ Toyota Sure นะฮะ แล้วก็การขายรถเช่าของ เค คา นะฮะ นอกจากนี้ในช่วงดังกล่าวเนี่ยก็มีสัญญาเช่าจำนวนหนึ่งนะครับหมดอายุทำให้รายได้ค่าเช่าอ่อนตัวลงนะครับ โดยรายได้รวมในครึ่งปีแรกเนี่ยออกมาอยู่ที่ เก้าร้อยสิบสี่ ล้านนะฮะ ลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับ สิ้น สิ้นมิถุนายนนะครับ บริษัทเนี่ยมีรถให้เช่าอยู่ทั้งหมด หกพันสามร้อยเก้าสิบสี่ คันนะครับ อันนี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกับ ปีก่อนนะฮะ ด้านยอดขายรถนะครับที่สิ้นสุดสัญญาเช่าแล้วก็ยอดขายรถมือสองนะครับ มีจำนวนลดลงนะครับประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามสิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year ผู้บริหารเนี่ยมองว่าผลประกอบการในไตรมาสสองเนี่ยเป็นจุดต่ำสุดนะฮะ คาดว่าจะเห็นการฟื้นตัวได้ในไตรมาสสามและสี่นะครับ ปัจจัยหนุนก็คือในเรื่องหนึ่งนะฮะ การที่ผู้ผลิตรถยนต์เนี่ยเริ่มปรับลดกำลังการผลิตลงหลังความต้องการอ่อนแอนะฮะ ซึ่งน่าจะช่วยพยุงราคารถมือสองไม่ให้ลงแรงเท่าช่วงก่อนหน้านะครับ สองก็คือในเรื่องของการเริ่มกลับมาซื้อรถมือสองของ Toyota Sure ในต้นทุนที่ถูกลงนะฮะ หลังปรับลง ปรับลด Inventory ลงนะฮะในช่วงก่อนหน้านะครับ สามก็คือเน้นขายในรูปการเป็นตัวกลางนะครับมากขึ้นนะฮะ ซึ่งจะส่งผลให้ Toyota Sure นี่มีรายได้ค่านายหน้า มาช่วยชดเชยยอดขายรถมือสองที่อ่อนตัวนะฮะ ทั้งนี้ผู้บริหารตั้งเป้ายอดขายของ Toyota Sure ในปี ห้าหก เนี่ยอยู่ที่ สองพันห้าร้อย คันนะครับ โดยเป็นสัดส่วน Wholesale ที่กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ สี่ ในส่วนของ เค คา เองนะครับ คาดจะเห็นสัญญาเช่าใหม่ทยอยเข้ามาชดเชยสัญญาเดิมที่หมดอายุลงนะครับ ทั้งนี้เนี่ยยังคงเป้าลูกค้าใหม่ไว้ที่ หนึ่งร้อย รายนะฮะ ก็ส่งผลให้จำนวนลูกค้าเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ เก้าร้อย รายนะครับ แม้ผู้บริหารจะคาดว่าผลประกอบการในไตรมาสสองเนี่ยเป็นไตรมาสที่ต่ำสุดนะฮะของปี หาก ทางฝ่ายมองนะครับ ภาพในไตรมาสสามก็อาจจะยังไม่ได้สดใสนักนะฮะจากการบริโภคที่อ่อนตัว เนื่องจากขาดปัจจัยกระตุ้นนะฮะ ขณะที่ราคารถมือสองยังมีโอกาสปรับตัวลงได้ต่อนะฮะจาก supply จากโครงการรถยนต์คันแรกที่ทยอยเข้ามา อย่างไรก็ตามเนี่ยก็คาดจะเห็นกำไรในไตรมาสสามของ เค คา ปรับตัวดีขึ้นเมื่อเทียบกับไตรมาสสองนะฮะ แล้วก็กำไรในไตรมาสสุดท้ายจะสูงขึ้นจากไตรมาสสามอีกนะครับ ทั้งนี้ทางฝ่ายคงประมาณการ ปี สองห้าห้าหก ไว้ที่ สองร้อ เก้าสิบ ล้านบาทนะครับลดลง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับเงินปันผลก็อยู่ที่ หกสิบสี่ สตางค์นะครับสำหรับภาพในปี ห้าเจ็ด เนี่ยก็คาดจะเห็นการฟื้นตัวของกำไรที่ราว ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับมาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทนะฮะอันนี้ก็สนับสนุนโดยธุรกรรมของ Toyota Sure ที่เพิ่มมากขึ้นนะฮะโดยเป้าขายรถยนต์จะอยู่ที่ สองพันแปดร้อย ถึง สามพัน คันนะฮะในขณะนี้ส่วนของรายได้ค่าเช่าค่าจะปรับตัวขึ้นเช่นกันนะฮะตามเป้าเพิ่มลูกค้าใหม่อีกหนึ่งร้อยรายนะครับเรามองราคาพื้นฐานของตัว เค คา เนี่ยมาเป็นปี สองห้าห้าเจ็ด นะครับอยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ บาทนะครับเราก็แนะนำซื้อนะครับ ตัวถัดมาก็เป็นตัว อาร์ เอส นะครับ ในแง่ของผลประกอบการในไตรมาสสองนะครับก็ถือว่าเป็นไม่กี่ตัวในกลุ่มมีเดียนะฮะที่ผลประกอบการเนี่ยยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาทนะครับโดยมาจากตัวรายได้แล้วก็อัตรากำไรที่ดีขึ้นนะครับถ้าหากมาดูรายได้เนี่ยจะพบว่าเติบโต สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับธุรกิจที่เด่นที่สุดนะครับที่ช่วยเอาไว้ก็คือในเรื่องของธุรกิจสื่อนะฮะเติบโตถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year นะครับโดยทีวีเนี่ยเติบโต หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการโตส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากทีวีดาวเทียมเป็นหลักนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยรายการทางฟรีทีวีตอนนี้เนี่ยมีเหลืออยู่แค่เพียงรายการเดียวนะครับวิทยุเองก็โต สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับจากจำนวนคลื่นที่เพิ่มขึ้นนะฮะจากหนึ่งมาเป็นสามคลื่นนะครับ แล้วก็มีรายได้จากลิขสิทธิ์ลาลิก้าเข้ามาด้วยนะครับอีกห้าสิบสามล้านนะฮะจากปีก่อนไม่มีธุรกิจเพลงเนี่ยยังคงปรับตัวลดลง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโดยหลักเนี่ยมาจากการดาวน์โหลดที่ลดลงไปถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะอันนี้ก็เป็นไปตามพฤติกรรมของผู้บริโภคที่ เปลี่ยนไปนะครับสามก็คือในเรื่องของโชบิทเนี่ยลดลงไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะสาเหตุก็จากทั้งจำนวนงานแล้วก็มูลค่าต่องานเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยปรับตัวดีขึ้นนะครับจากปีที่แล้ว สามสิบแปด มาเป็น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เนื่องจากการปรับตัวดีขึ้นของอัตรากำไรขั้นต้นจากธุรกิจทีวีดาวเทียมนะครับที่ปีที่แล้วเนี่ยมีอัตรากำไรขั้นต้น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยทำให้ธุรกิจสื่อโดยรวมเนี่ยมีอัตรากำไรขั้นต้นดีขึ้นจาก สามสิบสาม มาเป็น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนค่าใช้จ่ายก็โตขึ้นนะครับเอ่อเนื่องจากตามยอดขายธุรกิจสื่อนะฮะแล้วก็การเพิ่ม rebate นะครับให้เอเจนซี่เพื่อดึงเม็ดเงินโฆษณานะครับก็แล้วก็มีรวมไปถึงการปรับประมาณการโบนัสของพนักงานเพิ่มขึ้นด้วยนะครับในครึ่งปีหลังเรามองตัวธุรกิจเองเนี่ยยังคงมีการเติบโตอยู่นะครับโดยธุรกิจสื่อเนี่ยยังเป็นตัวที่เด่นที่สุดในกลุ่มนะครับโดยหนึ่งก็คือในเรื่องของทีวีดาวเทียมเนี่ยยังจะเห็นการเติบโตที่เด่นชัดนะครับโดยห้าช่องเดิมเนี่ยมีการปรับกลยุทธ์ในเรื่องของการขายโฆษณาโดยให้ rebate มากขึ้นนะครับแล้วก็มีการลดค่าโฆษณาลงบ้างนะครับแต่ผลตอบรับจากลูกค้าเนี่ยดีขึ้นมากนะครับลูกค้าเนี่ยมีมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีการเปิดช่องใหม่ ช่องช็อปเจ็ดสิบเจ็ดนะครับในเดือนกันยาซึ่งจะเป็นช่องช้อปปิ้งซึ่ง อาร์ เอส เนี่ยไม่ได้ลงทุนนะครับในเรื่องของการขายสินค้าแต่จะมีผู้ขายสินค้ามาเสนอสินค้าผ่านในช่องนี้แทนนะครับสองก็คือในเรื่องของวิทยุสามคลื่นมีแนวโน้มดีขึ้นเป็นลำดับนะครับแล้วก็คลื่นคูลเซลเซียสเนี่ยน่าจะคุ้มทุนได้ปลายปีนี้เร็วกว่าที่คาดเอาไว้นะฮะแล้วก็สบายดีทีวีสบายดีเรดิโอนะครับเปิดแค่เพียงสอง quarter ก็ break even แล้วนะครับลาลิก้าเนี่ยจะมีรายได้เพิ่มขึ้นมากนะครับค่อนข้างเยอะด้วยนะเพราะเริ่มเข้าสู่ฤดูการแข่งขันที่สองนะครับในเดือนสิงหาโดยมีการ bundling นะครับไปกับกล่องของ พี เอส ไอ นะฮะซึ่งจะนำไปออกในช่อง เอช ดี ซึ่งอันนี้ก็ทำคล้ายๆกับในฤดูกาลแรกนะครับที่ทำกับกลุ่ม Big โฟร์ แล้วก็ยังมีการ sub licensing ไปออกในกล่องของ True Vision ด้วยนะครับรวมถึงจะมีรายได้จากการขาย sponsorship เข้ามาเพิ่มแล้วก็รายได้จากค่าสมาชิกนะฮะซึ่ง อาร์ เอส เนี่ยจะมีการขายกล่อง Sunbox โดยมีเป้าหมายนะครับที่ สองจุดห้า แสนกล่องนะครับในครึ่งปีหลังนี้นะครับแล้วก็มีกล่องที่ขายโดย Sunbox เอ่อ Big Flow นะฮะโทษทีนะครับในฤดูกาลแรกที่ สามแสน กล่องซึ่งบริษัทคาดหมายจะมีสมาชิกในกลุ่มนี้เนี่ยกลับมาเป็นสมาชิกในปีที่สองที่ราว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็มองว่าแนวโน้มของลาลิก้าในครึ่งปีหลังเนี่ยจะกลับมามีกำไรจากครึ่งปีแรกที่ขาดทุนไปถึง แปดสิบเจ็ด ล้านนะครับเพลงเนี่ยก็ยังคงชะลอตัวลงนะครับ โดยหลักก็ยังคงเป็นเรื่องของการดาวน์โหลดนะฮะแม้ว่าในไตรมาสสามเองจะมีการทำ digital streaming นะครับกับตัว ดี แท็ก โดยการลดแพ็กเกจนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการเจรจานะครับกับ เอ ไอ เอส ในการทำธุรกิจประเภทเดียวกันนะครับแต่มองว่าตัวสตรีมมิ่งเองเนี่ยยังมีรายได้น้อยชดเชยรายได้จากการดาวน์โหลดไม่ไม่ไม่ได้ทั้งหมดนะครับ ส่วนโชบิทเองเนี่ยมีแนวโน้มดีขึ้นนะครับ backlog เนี่ยตอนนี้มีอยู่หนึ่งร้อยสามสิบล้านนะครับ แล้วก็งานที่เลื่อนเข้ามาจากไตรมาสสองน่าจะช่วยในเรื่องของไตรมาสสี่ไตรมาสสามไตรมาสสี่นะครับ แม้ธุรกิจโชบิทจะดีขึ้นในครึ่งปีหลังนะฮะแต่เมื่อรวมทั้งปีก็ยังต่ำกว่าที่เราประเมินไว้รวมถึงธุรกิจเพลงที่ชะลอตัวมากกว่าคาดนะครับเราก็มีการปรับลดตัวรายได้ลงนะครับแต่ยังคงกำไรสุทธิไว้ที่ สี่ร้อยสิบแปด ล้านเนื่องจากอัตรากำไรขั้นต้นที่ดีขึ้นของธุรกิจสื่อนะครับเรามองราคาพื้นเราปรับการอิงเป็น พี อี จี ที่หนึ่งเท่านะครับราคาพื้นฐานมองไว้ที่ สิบบาทยี่สิบ ก็แนะนำ ซื้อนะครับแล้วก็เป็น นิวนะครับ ตัวแรกก็คือ บี ที เอส นะครับ เมื่อเย็นวันศุกร์นะฮะหลังตลาดปิดนะครับตัว บี ที เอส ก็มีการประกาศเพิ่มทุนนะครับเพื่อรองรับการออก บี ที เอส วอ สาม นะครับโดยการประกาศเนี่ยก็มีการลดทุนในส่วนที่ไม่ได้เรียกชำระออกไปก่อนนะฮะแล้วก็เพิ่มทุนเข้ามาอีก สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านหุ้นนะฮะซึ่งจะทำให้มีทุนจดทะเบียนเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่ ห้าพันเก้าร้อยสิบสาม ล้านหุ้น อันนี้ทั้งหมดเนี่ยเพื่อรองรับการออก บี ที เอส วอ สาม นะครับ โดย บี ที เอส เนี่ยจะขึ้น เอ็กซ์ ดับเบิลยู ในวันที่ สิบหก ตุลานะครับ ในสัดส่วน สาม หุ้นเดิมต่อ หนึ่ง บี ที เอส วอ สาม นะครับ ฟรีนะครับ โดย บี ที เอส วอ สาม เนี่ยจะมีอายุ ห้า ปีนะครับ อัตราการใช้สิทธิ์ก็ถือ หนึ่ง ใบสำคัญแสดงสิทธิ์ต่อหนึ่งหุ้นสามัญนะครับ ราคาใช้สิทธิ์ที่ สิบสอง บาทนะครับ การใช้สิทธิ์เนี่ยจะใช้สิทธิ์ได้ทุกสิ้นไตรมาสนะครับ ภายหลังจากครบอายุ สาม ปีไปแล้วนะครับ การออก บี ที เอส วอ สาม นะครับ อันนี้เนี่ยบริษัทให้เหตุผลว่าเป็นการเตรียมพร้อม แล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งทางการเงินนะครับ เพื่อให้มีความยืดหยุ่นทางการเงินในการดำเนินโครงการในอนาคต รวมไปถึงการลงทุนโครงการระบบขนส่งทางรางอื่นๆด้วยนะครับ เรามองข่าวดังกล่าวเนี่ยจะสร้างการเก็งกำไรในหุ้นของ บี ที เอส นะครับ ทางฝ่ายอยู่ระหว่างการ ปรับมูลค่าพื้นฐานนะครับ ก็แนะนำทยอยซื้อนะครับ แล้วก็ Workpoint นะครับ ประกาศกำไรในไตรมาส สอง ออกมานะฮะลดลงไป สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบ year on year สาเหตุเนื่องมาจากต้นทุนค่าลิขสิทธิ์ของ ช่องทีวีดาวเทียมใหม่ที่ทำ ที่ทำนะครับ ธุรกิจดังกล่าว โทษทีของช่องดาวเทียมนะครับ ใหม่ที่ทำให้ในตัวธุรกิจทีวีดาวเทียมนี้เองเนี่ยขาดทุนจากปีที่แล้วมีกำไรนะครับ ซึ่งต่อเนื่องมาจากไตรมาสหนึ่งนะฮะแล้วก็ทำให้ในครึ่งปีแรกในกำไรลดลงไป สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครึ่งปีหลังแนวโน้มจะดีขึ้นมากนะฮะจากรายได้จากการรับจ้างผลิตและก็งานอีเวนท์ที่ดีขึ้นนะครับ ตามปริมาณงานช่อง หก นะฮะซึ่งเป็นช่องดาวเทียมใหม่เนี่ยเริ่มขายโฆษณาได้ในเดือนมิถุนายนนะฮะแล้วก็จะมีรายได้ชดเชยต้นทุนเข้ามาได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็การปรับลดต้นทุนในช่องของเอ่อ Workpoint ที วี นะครับที่เป็นทีวีช่องเอ่อทีวีดาวเทียมช่องเดิมนะครับ ซึ่งก็จะทำให้แนวโน้มของทีวีดาวเทียมมีแนวโน้มที่ดีขึ้น ภาพยนตร์จะมีเข้าฉายหนึ่งเรื่องนะครับ จากปีแรกไม่มีเลย แล้วก็รายได้รายการทางฟรีทีวีนะครับ ก็จะมีการปรับรูปแบบรายการ สอง รายการ ซึ่งมีแนวโน้มที่จะทำให้รายได้ดีขึ้นนะครับ ได้ซื้อลิขสิทธิ์นะครับ ถ่ายทอด Women Volleyball World Championship นะครับ เป็นเวลา สาม ปีนะครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยได้ปิดการขายไปแล้วนะครับ ซึ่งยอดขายก็ถือว่าค่อนข้างดีนะฮะ แล้วก็จะมีการสร้างอีเวนต์ใหญ่นะครับ สามชาคานิวาลนะครับ อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีเวนต์ใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ เรามองว่าจะช่วยเสริมรายได้ในครึ่งปีหลังได้นะครับ เราปรับลดคาดการณ์กำไรสุทธินะครับ ในปี ห้าหก ลงนะครับ มาอยู่ที่ สี่ร้อยแปด ล้านตามฐานครึ่งปีแรกที่ต่ำนะครับ แล้วก็จะกลับมาเติบโตได้ดีขึ้นในปี ห้าเจ็ด นะครับ บน พี อี จี ที่ หนึ่ง เท่าราคาพื้นฐานปรับลงมาอยู่ที่ สามสิบสามจุดเจ็ดห้า บาท ก็ยังแนะนำซื้อนะครับ
มาต่อที่กลุ่มธนาคารนะครับ กลุ่มธนาคารสิบธนาคารที่ทางฝ่ายศึกษานะครับรายงานแบบแสดงสินทรัพย์และหนี้สินเดือนกรกฎาคมนะครับ ทั้งกลุ่มสินเชื่อเติบโตจากเดือนก่อนนะครับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับ ซึ่งเป็นระดับการเติบโตที่ชะลอลงจากเดือนก่อนอย่างชัดเจนนะครับ โดยเดือนก่อนกลุ่มธนาคารมีสินเชื่อเติบโต สองเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับ โดยเดือนกรกฎาคมนะครับมี เค เค พี ธนาคารเดียวนะครับที่มีสินเชื่อเติบโตสูงกว่าเดือนก่อน โดยเดือนกรกฎาคมนะครับ เค เค พี มีสินเชื่อเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับจากเดือนก่อนที่มีสินเชื่อเติบโต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนธนาคารที่เหลือในเดือนกรกฎาคมนะครับมีสินเชื่อเติบโตชะลอลงทั้งหมดนะครับและมี สาม ธนาคารนะครับคือ Bay แอล เอช Bank และ บี บี แอล นะครับที่มีสินเชื่อหดตัวลงนะครับโดย Bay หดลง หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แอล เอช Bank หดลง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ บี บี แอล หดลง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทางด้านเงินฝากในเดือนกรกฎาคมนะครับมีการเติบโตสูงกว่าสินเชื่อนะครับโดยเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อน ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับโดยธนาคารที่มีเงินฝากเติบโตอย่างโดดเด่นนะครับคือ Tisco นะครับเพิ่มขึ้น สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ KBank เพิ่มขึ้น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน แอล เอช Bank บี บี แอล เค เค พี และ เอส ซี บี มีเงินฝากหดตัวลงจากเดือนก่อนนะครับจากสินเชื่อที่มีการชะลอลงอย่างชัดเจนในเดือนกรกฎาคมนะครับทำให้ทางฝ่ายคาดว่าสินเชื่อกลุ่มธนาคารในช่วงไตรมาสสามนะครับจะมีการเติบโตที่ชะลอลงเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อน อย่างไรก็ตามนะครับคาดว่าการเติบโตสินเชื่อในช่วงไตรมาสสี่จะกลับมาขยายตัวอีกครั้งนะครับโดยเฉพาะสินเชื่อรายย่อยและสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ซึ่งปกติไตรมาสสี่จะเป็นช่วงไฮซีซั่นของสินเชื่อประเภทดังกล่าวนอกจากนี้แล้วนะครับถึงแม้ว่าโครงการลงทุนขนาดใหญ่ของรัฐนะครับที่มีแนวโน้มจะชะลอออกไปนะครับแต่ธนาคารพาณิชย์ต่างๆมีการอนุมัติปล่อยสินเชื่อให้กับธุรกิจขนาดใหญ่รายอื่นในการขยายการลงทุนอยู่นะครับซึ่งคาดว่าธุรกิจเหล่านี้นะครับจะมีการทยอยเบิกใช้สินเชื่อในช่วงที่เหลือในช่วงปลายปีนะครับซึ่งจะช่วยสินเชื่อของกลุ่มธนาคารให้เติบโตต่อได้ทางฝ่ายคาดว่าในไตรมาสสามนะครับกลุ่มธนาคารจะกลับมาตั้งสำรองปกตินะครับหลังจากตั้งสำรองจำนวนมากถึง สามหมื่น ล้านบาทนะครับจากปกติจะเป็นการตั้งสำรองเพียงไตรมาสละ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านนะครับเนื่องจากหลายธนาคารต้องการเพิ่มสัดส่วนสำรองต่อ เอ็น พี แอล ให้สูงขึ้นนะครับเพื่อรองรับความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจตามคำแนะนำของธนาคารประเทศไทยนอกจากนี้นะครับไตรมาสนี้นะครับหลายธนาคารนะครับไม่ว่าจะเป็น เค ที บี เอส ซี บี ที แคป และ เบ นะครับจะมีรายได้พิเศษนะครับคือเงินปันผลจากกองทุนวายุภักษ์นะครับซึ่งน่าจะช่วยผลประกอบการกลุ่มธนาคารในช่วงไตรมาสสามเติบโตสูงขึ้นจากไตรมาสก่อนมาได้นะครับในส่วนของคำแนะนำนะครับเรายงเรายังให้น้ำหนักการลงทุนนะครับของกลุ่มธนาคารมากกว่าลงทุนมากกว่าปกตินะครับเนื่องจากมองว่าสินเชื่อในช่วงที่เหลือของปียังคงเติบโตต่อได้นะครับโดยเราให้ บี บี แอล แล้ว KBank เป็นหุ้น top pick ของกลุ่มนะครับโดยราคาให้ราคาพื้นฐานของ บี บี แอล ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า บาท และ KBank นะครับ สองร้อยสี่สิบเก้า บาท
ช.การช่างนะครับก็ ดูแล้วจากงบ คิว สอง นะครับก็เป็นงบที่ ค่อนข้างที่จะดีนะครับตามคาดนะครับเพราะว่าเป็นรายการพิเศษส่วนหนึ่งนะครับเป็นการบันทึกรายการพิเศษจากการขาย บี เอ็ม ซี แอล เข้ามานะครับในขณะที่ Operation ก็ดีนะครับในขณะที่ Backlog เนี่ย ตอนนี้มีสูงถึง หนึ่งแสนเจ็ดพัน ล้านนะครับคือถ้าเทียบกับรายได้ปี ห้าห้าห้าหก ที่ สองหมื่น ล้าน สามหมื่น ล้านนี่ดู Backlog ปัจจุบันเนี่ย ก็ยังหล่อเลี้ยงรายได้ไปอีก สองถึงสาม ปีนะครับในระยะสั้นเนี่ยเราก็คาดว่าจะมี งานที่ ชนะการประมูลแล้วนะครับกำลังรอเซ็นสัญญาอยู่สองงานงานโรงไฟฟ้า สี่พันเจ็ดร้อย แล้วก็งานที่จัดหาติดตั้งงานระบบรถไฟฟ้าสีม่วงนะครับ สองหมื่น ล้านไอตัว สองหมื่น ล้านนี้คิดว่าจะเซ็นเร็วๆนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ย backlog มีโอกาสขึ้นไปถึง สอง หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ล้านในเวลาเดียวกันเนี่ย เรื่อง งานในประเทศนี่ก็ยังรอความชัดเจนของการโหวตพรบสองล้านล้านนะครับซึ่ง ก็มีความกังวลว่าว่าจะไม่ผ่านนะครับแต่เราเชื่อว่าโครงการ บางโครงการที่ผ่านการศึกษามาแล้วเช่นโครงการโครงการรถไฟฟ้าสีเขียวชมพูแดงนะครับ สิ่งเหล่านี้หรือว่ารถไฟทางคู่เนี่ยรถไฟทางคู่นะครับสิ่งเหล่านี้นี่รัฐบาลสามารถเอางบอื่นมา เปิดมาเป็นแหล่งเงินกู้และเปิดประมูลได้นะครับเพราะเรื่องงานในประเทศไม่แน่นอนแต่ก็ยังมีหนทางในการที่จะผลักดันงานประมูลได้นะครับในขณะที่ ซี เค เนี่ยก็มีแหล่งงานจากต่างประเทศโดยเฉพาะที่ประเทศลาวนะครับซึ่งทางประเทศลาวเนี่ยก็ มีแผนที่จะพัฒนาเขื่อนนี่อีก สักสิบแห่งนะครับ แปด เก้าพัน เมกะวัตต์นะครับซึ่งทาง ซี เค เนี่ยทำเขื่อนที่ประเทศลาวอยู่แล้วสองแห่งนะครับคือที่น้ำงึมกับที่กำลังก่อสร้างอยู่ที่ไซยบุรีนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นแหล่งงานที่เขาสามารถจะเข้าไป ไปสามารถเข้าเข้าไปประมูลแล้วก็ได้งานมาได้นะครับนอกจากนี้ก็มองไปที่พม่าเหมือนกันนะครับก็มองเรื่องเขื่อนพลังน้ำนะครับสิ่งเหล่านี้แหละครับจะทำให้งานใหม่แหล่งงานของบริษัทนี้กระจายความเสี่ยงไม่ได้พึ่งแต่งานในประเทศนะครับจาก backlog ปัจจุบันเนี่ยเราคิดว่ารายได้ก่อสร้างปีนี้คงจะเติบโตได้อย่างสบายนะครับครึ่งแรกเนี่ยเป้ารายได้ของเราอยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน ครึ่งแรกทำได้แล้ว หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ margin ก็ยังรักษาไว้ได้นะครับแต่ทางฝ่ายเนี่ยปรับปรุงประมาณการส่วนแบ่งกำไรนะครับโดยก่อนหน้านี้ ซี เค ขาย บี เอ็ม ซี แอล ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราเข้าใจว่าพอต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเงินลงทุนทั่วไปนะครับแต่ล่าสุดเนี่ย ทางผู้สอบบัญชียังมองว่า ซี เค เป็นบริษัทที่ ยังมีอิทธิพลต่อ การบริหารงานของ บี เอ็ม ซี แอล จึงจะถือว่า บี เอ็ม ซี แอล ยังเป็นบริษัทร่วมอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ เราก็เลยจะต้องมีการปรับประมาณการใหม่เข้ามาโดยถือเอา บี เอ็ม ซี แอล เป็นบริษัทร่วม ในขณะที่ บี เอ็ม ซี แอล นี่มีผลประกอบการที่ขาดทุนดังนั้นนะครับ การที่ ไปถือเอา บี เอ็ม ซี แอล เป็นบริษัทร่วมอีกครั้ง เขาจะต้องไป รับรู้ส่วนแบ่งขาดทุนของ บี เอ็ม ซี แอล ในปี สอง ปีนี้เข้ามาทำให้ประมาณการของเราเนี่ยจะต้องมีการลดต่ำกว่าเดิม สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคิดว่าไม่มีผลต่อการประเมินมูลค่าหุ้น เพราะเราประเมินมูลค่าหุ้น ซี เค แบบแยกส่วน เรามองธุรกิจก่อสร้างอย่างหนึ่งนะครับ ธุรกิจลงทุนก็มองตามหุ้นนะครับ ทีไทยแท็บ บี เอ็ม ซี แอล บี ซี แอล ซี เค พี ไซยบุรีตามวิธี ดี ซี เอฟ แล้วก็หักด้วยหนี้สินสุทธิ ตอนนี้เราก็เลยปรับลดนิดหน่อยนะครับ ราคาพื้นฐานเรียงมองราคาหุ้นยังมีอัพไซด์อยู่คงคำแนะนำซื้อนะครับ ราคาพื้นฐานอยู่ที่ ยี่สิบห้าบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ